เนื่องจากว่าตอนที่ไปวัดพระงามเนี่ยลืมอัดเสียงเข้าไปในคลิปก็เลยจำไม่ได้ว่าตัวเองพูดอะไร แต่ว่าจะมาเล่าให้ฟังทีหลังโดยการอัดเอาก็คือ ไป วัดพระงามเป็นวัดที่แบบเล็กมาก แต่ข้างหลังเนี่ยมีบ่อบัวใหญ่ แล้วก็มีเป็ดที่เลี้ยงแบบธรรมชาติน่ารักสุดๆ แต่ขอบอกเลยว่าวัดพระงามเนี่ยเป็นวัดที่เล็กเล็กจริงๆ ใครมาแล้วแบบเอ้ยอยากจะ unseen ประตูแห่งกาลเวลาอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าประตูแห่งกาลเวลาสวยจริงๆ แล้วเป็นวัดที่สงบเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคน <laughs> มันเล็กมากเล็กเล็ก แบบว่ามี เจดีย์ ให้ไหว้อยู่จุดเดียว อ่า นั่นแหละ แล้วก็มีสระบัวตรงนี้ แล้วก็จะมีร้านให้ขายพวงมาลงพวงมาลัยให้ไหว้อะไรอย่างนี้ และนี่ก็คือประตูกาลเวลา Unseen in Thailand in อยุธยา เอาภาพมาให้ดูค่ะ มีแค่นี้แหละวัด <laughs>